สวัสดีค่ะ FC ขาเป็นยังไงกันบ้างคะโอ้ยสายแม่เล็กค่ะ FC ขาFC ที่เป็น FC ที่เป็น FC ของแม่เล็กนะคะ จะเห็นเลยว่าแม่เล็กวันนี้นะคะ ให้วิ่งนะคะ เห็นไหมคะเลขวิ่งมี 7 มี 6 มี 9 มี 2 มี 5 มี 1 เข้าค่ะ ทั้ง 7 ทั้ง 9 ทั้ง 2 3 ตัวค่ะ แล้วดูสิคะ FC ดูนะคะ FC ดูนะคะ 7 2 2 7 2 เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เข้าตรงๆค่ะ แม่เล็กนะคะ แม่เล็กสายวิ่งนะคะ จับคู่นะคะ 72 ตรงๆค่ะ FC ขาเห็นไหมคะประจักษ์แก่ สายตานะคะเป็นยังไงกันบ้างเนาะ FC ก็ไม่ส่งข่าวข่าวยังไงก็ส่งข่าวข่าวมาได้นะคะ มาบ่งบอกกันบ้างว่าเข้าหรือไม่เข้าไม่ได้กันไม่ยังไงกันบ้างไม่แสดงความดีใจกันนะคะFC ขาช่องเจออนก็เป็นเพียงช่องเล็กๆนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยกด กระดิ่งติดตามเจออนกด Subscribe ให้เจออนด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดในคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยววันนี้เจออนก็จะพา FC ของเจออนไปสัมภาษณ์ แม่เล็กกันต่อเลยค่ะว่าท่านมีแนวทางอะไรให้บ้างให้ FC ของเจออนบ้างนะคะ เดี๋ยวไปรับฟังรับชมมาพร้อมกันเลยค่ะ แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยเป็นไงบ้างคะแม่เจ็ด
คนสวย
แตกกระจุยกระจายเลยค่ะแม่ขา
แม่น้ำลายเยอะไปหน่อย เพราะวันนั้นแม่สรุสเลมาเนาะวิ่งออกมารับโทรศัพท์ไม่ชาร์จไปหน้าบ้านแม่อยู่หลังบ้าน
ค่ะโอ้โหแม่ขา
เลยไม่ ก็เลยเคลียร์ไม่ละเอียดอะวันนั้นอ่ะ
ค่ะ เข้าหมดเลยค่ะแม่เข้าหมดเลยเข้าแบบ
ตามหน้าตลอดเลย จ้ะ
เข้าหมดเลยมีทั้งเจ็ดมีทั้งเก้ามีทั้งสองแม่เข้าหมดเลยนะคะสายเลขวิ่งนะคะแล้วแม่ก็ให้72
จ้ะไม่ที่จริงพูดตรงๆนะวันนั้นนะไม่ชอบสองมากแต่เป็นงวดแรกแม่ด้วยนะไอ้สองเนี่ย
ค่ะ
แม่ได้สูตรมา
อืม
มาใหม่เป็นงวดแรกด้วยบางทีก็เข้าบนเข้าล่างนะเจ้าของสูตรก็บอกเนี่ย
ค่ะ
แต่แม่เพิ่งได้มาเข้ามาแม่ก็เลยตามสูตรก็ดูเอาลองดูเลือกสูตรใหม่
ค่ะ ค่ะเข้า
ได้มาสูตรใหม่
ทั้งเข้าหมดเลยค่ะแม่ค่ะมีทั้งเจ็ดมีทั้งเก้ามีทั้งสองค่ะ อืม
นี่แม่ก็ทำเสร็จแล้วตัวเด่นอ่ะแต่ยังไม่ได้ดูคู่แม่ยังไม่ได้ไอ้นี่เนาะเพิ่งทำเสร็จก็ยังอารมณ์อุบิเหตุอยู่แต่ก็ไม่มันใจมันไม่ชอบเลย72นะในสูตรมันไม่ได้สูตรที่ถ่ายลงให้
ค่ะ ค่ะ
FC นะมันอยู่อีกสูตรสองที่ว่าสูตรไอ้
ค่ะ
แม่ได้มา20 บาทตั้งแต่20 ปี30 ปีที่แล้วนะ แม่มีอยู่สูตรนั้นนะ
อืม
สองสูตรที่แม่ว่าน่ะถ้าหลุดจากสูตรนี้มันจะอยู่อีกสูตรนี้เองที่ว่า 72อ่ะ
ค่ะ ค่ะแม่
แต่เลข มันทะแม่งทะแม่งอยู่นะสูตรแม่ที่เป็นถ่ายให้ FC น่ะมันหลุดหมดทั้งบนทั้งล่างเลยแต่สูตรสองแม่ก็มีอยู่72หลักเกตอ่ะ
ค่ะแต่มันเข้าหมดเลยนะคะแม่เข้าทุกเม็ดเลยนะคะ
จ้ะ
ค่ะ
แต่แม่
แล้วแม่ได้ไหมคะ
ก็ เด่นเดี๋ยว แม่จะพยายามไม่คลิปอยู่ตะกี้ออกมา น้องออนโทรพอดีแม่เพิ่งดูคลิปน้องออนไล่ดูทุกคลิปนั่นน่ะ
ค่ะ
มันไม่อยู่แม่เพิ่งมาทำดูใหม่มาไล่ดูทำเอ๊ะทำไมไม่มีแบบธรรมดาไม่มาแบบของคนนั้นของคนนี้แม่เลยมากดเข้าใหม่อีกทีมันจะอยู่ไหมเวลาเปิดไปเจอของเจ๊ออนพารวยอะไรเงี้ยมันไม่มีแม่เพิ่งมาทำใหม่ดูอีกทีนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้มันยังอยู่หรือเปล่าเนี่ยไล่กดให้ทุกคลิปนะลูกนะ
ค่ะแม่
กดให้ทำไมทุกคลิปเลย
ขอบคุณมากค่ะแม่
แม่เห็นแล้วแม่ตรงเสือโตน
<laughs> ค่ะขอบคุณ
โอ้ยเราหลงเพิ่งเข้าใหม่เนาะดอกก็พูดดีดีมีเสน่ห์จะตายทำไม ก็เข้าใหม่เนาะเดี๋ยวก็รุ่งลูก
ค่ะค่ะค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยค่อยๆเป็นค่อยไปละค่ะแม่ไม่เป็นไร
แม่ FC แม่ แม่ก็แนะพระอาจารย์อยู่
ค่ะ
FC แม่ทางนั้นไปจีนหน่อยนะพระอาจารย์
ค่ะ
FC ประจำตั้งหลายเป็นปีแล้ว
ค่ะ
แค่ติดตามแม่มาไม่เคย
โอ้แค่นี้เจ้าออนก็
ลองดูของไงของเจ้ออนพารวยนะพระอาจารย์เดี๋ยวนี้ลงของเจ้ออนพารวยเดี๋ยวนี้แม่ของเจ้ออนพารวยคนเดียวนะลูก
ค่ะ อ๋อค่ะแม่ข
แต่ก่อนแม่หลายช่องอยู่แม่ก็มา
อบคุณมากค่ะแม่ค่ะ
เป็นเบื่อหน่ายมาไม่เลย เจ้ออนอยู่สบายใจดีหนูแค่ว่า
<laughs>
มัน ไม่มีอันนี้เยอะ
ค่ะ แล้วก็งวดแม่ขาแล้วงวดนี้แม่มีแนวทางยังคะ
แม่ก็มีตัวเด่นไม่ทำได้แล้วแหละทำตั้งแต่ตอนเช้า
มีอะไรมั่งคะแม่หนูพร้อมแล้ว
ก็นอนดูคลิป
มีอะไรมั่งคะ
เจ๊อ่อนอยู่ ได้แล้วลูก
ค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
จ้ะ มันทำไมมันทำได้ตัวเก่าก็ไม่รู้นะ
ค่ะมีอะไรมั่งคะแม่
ไอ้สูตรบนมันได้9 กับ 8อีกงวดที่แล้วมันได้6 กับ 9ไงสูตรนี้สูตรงวดนี้มันได้9
ค่ะ
กับ 8อีก
เอา
แล้วก็อีกสูตรหนึ่งก็ได้7อีกอ่ะคือก็เลยเป็น7 8 9เลยถึงบนมันก็ออกล่างอยู่นะตะกี้ที่ว่าสูตรบนที่ว่าได้9 กับ 6นะ
ค่ะ
มันมา 9ล่างนะ
แม่ขาแม่ขาสรุปว่ามีอะไรมั่งมีอะไรมั่งคะแม่
จ้ะ มี7 8 9
7 8 9ค่ะแม่
เดี๋ยว7นี่ สูตรล่างนะลูก7นี่สูตรล่าง
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ0 0 9 8นี่มันจะเป็นสูตรบนจ้ะ ตัวเด่นนะ
ศูนย์ ศูนย์อะไรนะคะแม่
098ลูก
098นะคะ
จ้ะแต่ตัวเด่นเนี่ยที่ว่าสูตรบนเด้อ
ค่ะแม่
สูตรล่างไม่ได้7จ้ะ
ค่ะ
7มันจะมาตามนี้ป่าไม่จับมัน70 74อ่ะ
แม่มันชนกันหมดเลยนะมันมีเจ็ด
มันสูตรสั้น
แม่
มันตัวเก่าหมดเลยนะ
แม่ขามันมี 098
สงสัยเพิ่งมาติดอีกอ่ะนะได้เลย
แม่ แม่แม่
จ้ะ ให้หาคู่มันให้แม่ยังว่าจะดูแต่พอดี
อ๋อค่ะ แม่ขาก็สรุปว่าสรุปก็มี098นะแม่เนาะแล้วก็789แล้วก็มี5นะคะ
จ้ะ เดี๋ยวนะลูก0กับ8กับ9นี่เป็นได้บนลูกสูตรบน
ค่ะค่ะสูตรบนค่ะแม่
จ้ะ7นี่คือล่าง
ค่ะ สูตร
แต่ถ้าได้หน่วยนี่คือ5สูตรที่ 4นี่คือหลักหน่วยนี่คือ5งวดที่แล้วมันได้หน่วย2
ค่ะ ค่ะแม่ สูตรบนแม่ก็มี
ตามธรรมดา มันจะได้หน่วยล่างนะมัน 4-5 งวดมันจะขึ้นไปบนทีนึงอะไรเนี่ยมัน
ค่ะ ค่ะ
นี่แหละประมาณนี้แม่พูดให้เข้าใจไง
ค่ะแม่แล้วก็มี5 นะคะ
มัน ถ้ามันจะอยู่ล่าง มี5 งวด 6 งวดมันจะขึ้นไปบนทีนึง
แม่ ค่ะ แม่รักตัวไหนมากคะ
แม่ก็
แม่ชอบตัวไหน
ชอบเหรอรู้สึกมันได้ตัวเก่าเกือบทั้งหมดเลยนะแม่ว่าเนาะ
ค่ะ ถ้าแม่รักแม่รักถ้าเกิดแม่รักแม่รักตัวไหน
แม่รัก5แล้วเพราะว่าเมื่อที่แล้วมัน2เป๊ะมันก็เป๊ะเหมือนกันเนาะ
แม่รักห้านะคะ FC ค่ะแม่รักห้านะคะ
มันก็จับง่ายด้วยไง
ค่ะ
ไอ้นี้ที่ว่าจับได้เนี่ยมันรู้มันอยู่หลักหน่วยหลักสิบไม่รู้แต่ว่ามันเป็นตัวเด่นอ่ะแม่ไม่รู้บางทีก็เข้าหลักสิบบางทีก็เข้าหลักหน่วยอ่ะ
ค่ะแม่
แต่ไอ้ที่ว่าได้5เนี่ยมันเป็นหลักหน่วยตลอดเลยตัวที่แล้วก็ได้2
ค่ะ ค่ะแม่
เมื่อก่อนก็ได้9 9 เข้าล่างหน่วยล่าง
ค่ะ
มันเป็นก็9
ค่ะ ค่ะแม่
วันนี้มันไปวิ่งไปขึ้นบนซะโอ๊ยไม่เคยพูดไม่ออก
ค่ะ
เดี๋ยวแม่จะจับคู่ให้หาคู่ในหลักสูตรของแม่นั่นแหละ
ค่ะโอ้
ไม่ยากหรอกไม่จะพยายามไปให้มันน้อยๆตัว
ค่ะ ยังไงยังไงหนูก็แม่ขายังไงหนูก็ต้องขอขอบคุณแม่มากๆนะคะโอ้โหแบบเข้าค่ะแบบเข้าทางล่างทางบนสามตัวตรงๆค่ะ
เนาะ
FC ค่ะลองไปดูในคลิปก็ได้นะคะ
แม่ไม่มีเพื่อนอยู่คนเดียวยังอยู่ป่าในป่าช้าไม่อยู่คนเดียวไม่ได้มีไปวอกแวกไปคุยไปนั่งไปเล่นนะอยู่แต่ในห้องในบ้านคนเดียวยังกับคนเป็นปอบนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ออกแดดออกลมเขา
ค่ะ ค่ะแม่ขายังไงเจ๊
เย็นมา4 โมงก็เข้าครัวแล้วเนี่ย
แม่ขายังไงหนูก็ต้องขอบคุณแม่มากๆนะคะที่มาเป็นแนวทางให้นะคะ
จ้า
FC ค่ะ FC ก็ได้ยินพร้อมๆกับเจ๊ออนนะคะว่าแม่เล็กให้นะคะ098แล้วก็789นะคะก็เด่น5นะคะที่แม่รักนะคะ FC ก็ลองเอาไป ไขว้ดูหรือจะยังไงกันนะคะลองไปเจ๊ออนก็เป็นเพียงที่ช่องทาง เป็นแนวทางให้ FC เท่านั้นนะคะยังไงเจ๊ออนก็หวังว่า FC เจ๊ออนจะปังๆทุกคนแล้วก็โชคดีทุกคนนะคะยังไงเจ๊ออนก็ FC ค่ะเข้าไปดูเข้าไปช่วยเจ๊ออนติดตามเพจด้วยนะคะช่องเจ๊ออนพารวยเหมือนกันนะคะเจ๊ออนจะปล่อยเลขลาวกับเลขฮานอยค่ะจะปล่อยทุกวันนะคะแต่เลขลาวเจ๊ออนจะปล่อยเฉพาะจันทร์พุธศุกร์นะคะยังไงก็ลองเข้าไปดูนะคะFC ขาเจ๊ออนมีธูปของวัดไอ้ไข่นะคะชุดหนึ่ง199คนใดสนใจก็ติดต่อเจ๊ออนมาได้เลยนะคะหรือ add ไลน์มาได้นะคะเจ๊ออนส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ สุดท้ายนี้เจ้าออนก็หวังว่า FC ของเจ้าออนจะปังๆทุกคนนะคะ แล้วก็โชคดีทุกคน สุดท้ายนี้เจ้าออนก็ฝากช่องด้วยจ้องเจ้าอรพารวยค่ะ โชคดีนะคะ